คิดดีทำดีมีความสุข
คิดดีวันนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามะพร้าวที่ปลูกในประเทศไทยเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่มีคุณภาพดีวันนี้ทางทีมงานเลยพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับกลุ่มแม่บ้านอบตทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งแม่บ้านที่นี่เขาบอกว่ามะพร้าวของอำเภอทับสแกนั้นไม่เหมือนที่อื่นตรงที่มีเนื้อหน้าและก็มันมากๆเลยทางกลุ่มแม่บ้านจึงนำมาทำเป็นวัตถุดิบในการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเส้นเลยซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบันไม่ว่าจะใช้ทาผิวทาหน้าใช้ลดความอ้วนสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านนี่เป็นอาชีพเสริมหลังจากการทำประมงพื้นบ้านน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยทางกลุ่มได้ส่งไปขายทั้งในประเทศและต่างประเทศเชียวนะสร้างรายได้เป็นก้อเป็นกำนะครับ
มะพร้าวทับสะแกดีมากค่ะ เพราะว่ามะพร้าวทับสะแกเนี่ยผลใหญ่แล้วก็เนื้อหนาแล้วก็ฝามันนี่ที่อื่นไม่ต้องมาเทียบค่ะ ที่นี่ดีแน่นอน
แม่แม่แม่มีหน้าเล่าเศร้าๆที่นี้ถึงได้สวยและก็มันกว่าที่อื่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ผมคุยสนุกสนุกนะครับอย่าคิดมากครับอย่าคิดมาก
คิดดีทำดีมีความสุข